สวัสดีไปก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งลูก <laughs> สักครู่นะคะ ส่งในกลุ่มไลน์นะคะ
การแสดงเนี่ยการแสดงนี้มีชื่อมีชื่อการแสดงไหมครับ การแสดงมีชื่อไหมครับ
การเต้นนี่จะเป็นเฉพาะแบบมีงานชนเผ่าค่ะ
ช่วงไหนคะ
อ๋อ
ช่วงไหนคะ วันที่หนึ่งมกรานะคะ
เอ แสดงว่าเป็นการแสดงสำหรับการเฉลิมฉลอง
ค่ะ
เทศกาลปีใหม่ใช่ไหมครับอ่าชนเผ่าขมุ
ค่ะ ค่ะ แล้ว
อ่าวันที่หนึ่งมกราอ่ะขายของหน่อยชวนชวนชวนประชาชนไปเที่ยว
ที่ อ่า
วันที่หนึ่งมกราใครอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศโอเค
เอาคนไหนดีใครใครอยากเชิญชวน อ่าคนสวยคนสวยข้างๆพี่
การเฉลิมฉลอง
เกี่ยงกันสุดฤทธิ์เลยนะคะ
อ่าเก่งกัน อ่าเวียงแก่นอ่ะขายของเวียงแก่นหน่อย
สำหรับชนเผ่าขมุนะคะจะ จะจัดทุกทุกทุกปีวันที่หนึ่งมกราค่ะ ถ้าใครว่างก็เชิญชวนไปที่บ้านห้วยโจนะคะ ปีนี้จัดที่บ้านห้วยโจค่ะ
อยู่อำเภอเวียงแก่น
อำเภอเวียงแก่นค่ะ
ค่ะ ก็อยู่หมู่บ้านตรงไหนคะ ไกลจากตัวอำเภอมากไหมคะ
ไม่ไกลค่ะ ถ้า search นี่มันก็จะขึ้น
ค่ะ แต่ว่าแค่ไกลจากในเมืองเฉยๆ กี่ร้อยกิโลคะ บอกทุกทุกคนหน่อย
ห้าสิบห้ากิโลเมตร
อ๋อ ไม่ถึงร้อยหูย นอนนี่แหละ <laughs> นอน
เทศกาล
ไกลไหม
เฉลิมฉลองปีใหม่ขมุเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
จะมีแข่งขันพวกเอ่อ เขาเรียกกีฬาพื้นพื้นบ้านค่ะ
กีฬาพื้นบ้าน
ใช่ค่ะหลายหลากหลายอย่าง แล้วก็เอ่อจะมีแต่ละชนเผ่าขมุแต่ละหมู่บ้านจะมารวมกันอยู่ตรงนั้นค่ะ
โอเคครับ มีของกินอะไรอร่อย
จะมีซ่ามะเขือ แล้วก็แกง แกงหลาม
เออหลามบอล
หลาม
ใช่หลามบอลค่ะ หลามบอลใส่หนังหนังวัวหนังควาย
โอเคครับ
โอ้ เป็นของดีของเด็ดเลยใช่ไหมคะ
มีสองอย่างแค่นั้นนะ
แล้วก็มีน้ำพริกตาแดงด้วยค่ะ
หมดแล้วเหรอ
มีน้ำพริกตาแดงเนื้อทอด
น้ำพริกตาแดง
เป็นพวกเอ่อผักลวกอะไรพวกนี้ค่ะ ก็มีหลากหลายอยู่
ภาษาภาษาที่ใช้จริงๆ ภาษาอะไร ภาษาเมือง
ภาษาขมุนี่ค่ะ
ภาษาขมุอ๋อ ไม่ มันต่างจากภาษาเมืองมากไหม
มาก
มากอยู่นะคะ
เหมือนกินข้าวนี่เขาว่าเปิดมา
ฮะ
ถ้ากินข้าวนี่เขาว่าเปิดมา
เปิดมา
ค่ะ เรียกกินข้าว
ค่ะ เปิดมา พี่ยังไม่ได้เปิดมา
ถ้าสบายดีไหมนี่เขาว่าสบายเหลือเป้ สบายเหลือเป้
ไม่สบาย <laughs> นึกว่าถามพี่สบายดีสบายดี แล้วก็รอการแสดงสุดท้ายด้วยตอนนี้ดนตรีพร้อมแล้วนะคะขอเสียง
ดนตรีพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือและมอบเวทีให้กับการแสดงจากพี่น้องขมุครับ
ปรบมือให้กับน้องด้วยค่ะ
โอ้ยสกียบือแพมนางกนเบลเอ้ยครอกาเอ้ยกี่เมื่อทำนองจีครองอันเมื่อสำเนียงครอฝากเสียงไปกี่จอรอจุยอกจุตั้งหอยแหมนางเอิมละคนเบลียเอิม แหมเอ้ยกุนลังมงนี่บารืออางแหมนางเอ้ยกุนเปรางนี่บารงลงแหมแหงบาลุ่นมงเปรางแหมบากลอกน้ำเกลือยอกลาจุเดลาจุเบือนแหมนางเอิมละกุนเบียเอิม นางเอ้ยแหมบาเกิดมือเบอร์กนกรา ปอมยิ้มเอ้ยเกิดสีกาหรือว่าสีกาเกิดสีราบหรือสีหรือวายแหมบานี้จึงเบลียกลายตายจุกายฮัดกุงกางนางตายจุสางพร้อมแหมกนเลอ กนเลอเลอเออ เล่าเสมอเอิมกนเลออันมาเล่ายอกรักแท้ใต้กี่จึงมอกหากเบือนสรงอกยามงาเรจีเลอรักต่างก็กุนเลยกูแหมนางเยอครอันแหมนางกนเลอบาดาเล่าเจยรอตายกนกีบาดาหมเรลอตายเอิมนาง แหมเอ้ยมานามาที่ตายเล่าได้ กนและเอ้ยอันมอกเลยแต่ก็หึมยังงาอันว่างไปกี่หุ่นรูดแย่งามมุยแต่รักเกิดนำบอกลำเอิมแหมนางเอ้ยละคนเบียเอ้ย แหมนางหวังที่สร้างพร้อมแหมนางเอิมปอมยิ้มเอ้ยแมวเล่าบูที่อันแต่งเมื่ออันมาคำตะจีเสตี อันเมื่อสลีเรจิเซกันตัว บนดอมดอมเอ๋ยบนดอมดอมเอ๋ย แหมเอ้ยรอบกันนี้แต่ชีวิตกาย แหมนับเอ้ยครอบสมัยรำลอยยืมกลดาอารกและดาจนอันยืมกลสังเรอเขื่อนอันละลำยืมกลกลางแรงลำเดตายกี่จีสำรา สำราดยอกาลเอิมสำราดยอกาล
ปรบมือดัง